ราศีเมษนะคะ ช่วงนี้ตัวเรานะคะจะเจอปัญหามาจากคนรอบๆตัวนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องเป็นคนแบบคอยแก้ปัญหาหรือว่าคอยฝ่าฟันอุปสรรคด้วยตัวเองนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะปังมากๆเลยนะคะไพ่ขึ้นเดอะซันเนี่ยสิ่งที่เราคิดหรือว่าคาดหวังหรือว่าสิ่งที่เราจะทำนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้สูงมากๆเลยนะคะยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีเมษด้วยนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสนะคะที่เราจะได้รับเงินจากทางไกลนะคะ อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่หรือว่าญาติห่างๆที่เรารู้จักนะคะอยู่ดีก็แบบเมตตาเราเอาเงินนะคะ มาฝากหรือว่ามาให้เรานะคะ หรือในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะเสียเงินให้เกี่ยวกับยานพาหนะนะคะ เช่นเกี่ยวกับการทำประกันรถหรือว่าการทำอุบัติเหตุต่างๆนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของความรักของคนโสดนะคะ ช่วงนี้น่ะเราค่อนข้างที่จะเนื้อหอมมากๆเลยนะคะ มีคนเข้ามาจีบเข้ามาต่อเราค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่ด้วยตัวของเราเนี่ยมีอุปสรรคหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตหรือว่าในปัญหาที่ตัวเองเจออยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่เราอาจจะเก็บไว้คุย เอาไว้แบบแก้เหงาในยามที่ตัวเองแบบว่าเครียดๆนะคะ ส่วนในเรื่องของมีคนคุยนะคะ ในเดือนนี้นะเราค่อนข้างที่จะโอเค happy กับคนที่เราคุยด้วยแหละ แต่สถานะหรือว่าความสัมพันธ์ก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็ใช้เวลาในการคุยต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของคนมีคู่นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะมีการห่วงพื้นที่ซึ่งกันและกันนะ ตัวเราเองนะคะอาจจะติดซีรีส์หรือว่าตัวของเขานะคะก็อาจจะติดเพื่อนอยู่นะ ดังนั้นนะคะ ในเดือนนี้เราอาจจะห่างๆกับคนรักไปบ้าง แต่ก็ความสัมพันธ์นะคะ ก็ยังดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ